สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆสำนักงานบัญชีทุกคนนะครับผมพีมเพชรเกตนะครับผู้ก่อตั้งแล้วก็ ซี อี โอ ของที่ PEAK นะครับในวิดีโอนี้นะครับก็อยากจะขอโอกาสในการมาเล่าให้ฟังนะฮะเกี่ยวกับโครงการ PEAK Accounting Firm Partner Program นะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่เราทำขึ้นมาเพื่อรวบรวมแล้วก็สร้างเครือข่ายของสำนักงานบัญชีนะครับที่ต้องการที่จะใช้เทคโนโลยีของ PEAK นะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มคุณค่าที่เราส่งมอบให้ลูกค้า เอส เอ็ม อี ครับโดยสำนักงานบัญชีที่เข้าร่วมในโครงการนี้นะครับก็จะได้รับการสนับสนุนต่างๆจากทาง PEAK ไม่ว่าจะเป็นการอบรมให้กับทีมงานให้สามารถใช้งานโปรแกรมต่างๆได้การแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ในการทำธุรกิจนะครับจากเพื่อนๆสำนักงานบัญชีด้วยกันหรือว่าจากตัวผมเองด้วยนะครับการได้รับการสนับสนุนทางด้านการตลาดการมีส่วนร่วมในการออกแบบโปรแกรมให้มันตรงโจทย์กับผู้ใช้งานมากขึ้นนะครับ ผมอยากให้ลูกค้า เอส เอ็ม อี เนี่ยมองพวกเราว่าเราเป็นคนที่มาช่วยทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยทันสมัยมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวดเร็วขึ้น ถูกต้องมากขึ้น พวกเรานักบัญชีเนี่ยสามารถช่วยให้ลูกค้าเข้าใจแล้วก็นำเอาข้อมูลบัญชีเนี่ยไปใช้ในการตัดสินใจทางธุรกิจได้ดีขึ้น บริการบัญชีที่ดีของพวกเราเนี่ยมีส่วนที่จะช่วยเพิ่มกำไร เพิ่มผลกำไร เพิ่มการเติบโต เพิ่มโอกาสความสำเร็จในธุรกิจของ เอส เอ็ม อี นะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับก็น่าจะเป็นความต้องการลึกๆของเพื่อนๆพี่ๆสำนักงานบัญชีหลายๆคนนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วย ผมก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมานะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เราก็พยายามที่จะพัฒนาโปรแกรม PEAK ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำให้งานต่างๆ ด้านบัญชีเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติมากขึ้นนะครับ สองก็คือการพัฒนาทีมงานนะครับของสำนักงานบัญชีเนี่ยให้สามารถที่จะใช้งานเครื่องมือหรือว่าใช้งานเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด ที่ PEAK เนี่ยเราเข้าใจดีนะว่าจริงๆแม้ว่าตัวเจ้าของสำนักงานอยากจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมากแค่ไหนนะครับ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็ต้องมีทีมงานที่มาช่วยด้วยนะครับ ซึ่งเราก็พร้อมจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยทำให้ทีมงานของสำนักงานบัญชีของเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยสามารถที่จะนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ไปใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือการแบ่งปันองค์ความรู้นะครับที่ PEAK เองก็มีการรวบรวมเอาองค์ความรู้จากผู้ประกอบการสำนักงานบัญชีต่างๆหลายๆท่านรวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยก็มาแชร์ให้ฟังนะครับทำให้เพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนเนี่ยได้มีมิติขององค์ความรู้หรือข้อมูลต่างๆไปใช้ในการพัฒนาธุรกิจของตัวเอง การมาเป็น partner กับ PEAK จะได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการที่เราจะได้ใช้ตัวโปรแกรมบัญชี PEAK ฟรีไปเลยสำหรับตัวสำนักงานบัญชีเองนะ อย่างที่สองคือเรามีการอบรมอะไรต่างๆมากมายนะแล้วมีทีมงานพิเศษที่ช่วยดูแลให้ด้วย ก็อย่างที่สามเนี่ยคือการได้เข้ามาร่วมเป็นโครงการ PEAK Partner Reward ด้วยกัน ทาง partner เองเนี่ยก็จะได้ส่วนแบ่งจากรายได้ที่เราได้จากตัวลูกค้าด้วยเหมือนกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายซึ่งสำคัญไม่แพ้กันนะฮะก็คือการได้มีส่วนร่วมในการให้ความคิดเห็นในการพัฒนาตัวโปรแกรมนะครับเพื่อจะได้ตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับคือการที่มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงวงการบัญชีไปด้วยกัน ยังมีผู้ประกอบการอีกมากมายเลยนะครับที่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจบัญชีการเงิน ยังไม่ได้ใช้ข้อมูลบัญชีได้อย่างเต็มที่ ยังมีนักบัญชีอีกมากมายเลยที่ยังคงทำงานที่มันซ้ำซ้อนจำเจ ซึ่งเป็นงานที่สามารถเอาเทคโนโลยีไปแทนที่ได้ ยังมีข้อมูลบัญชีอีกมากเลยที่ยังไม่ได้ถูกเอาไปใช้ประโยชน์ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่รู้สึกว่าปัญหาอย่างเงี้ยมีเหมือนกัน แล้วก็อยากที่จะร่วมเปลี่ยนแปลงกันไปด้วยกันมาร่วมกันเป็นพาร์ทเนอร์กับ PEAK ได้เลยครับ
peak account dot com.